นอกจากมีการจัดสรรพื้นที่ปลูกข้าวชาวชุมชนนิคมโนนสมบูรณ์ยังมีการจัดตั้งโรงสีชุมชนและร้านค้าชุมชนค่ะโดยมีชาวบ้านบริหารจัดการกันเองคล้ายๆกับระบบสหกรณ์ทำให้สมาชิกในนิคมสามารถพึ่งพาตัวเองได้ติดตามการสื่อสารเรื่องนี้จากนักข่าวพลเมืองกลุ่มเบญจบูรพาสุวรรณภูมิค่ะ
ไม่ใช่ใช้
ที่นิคมโนนสมบูรณ์ ตำบลโนนสมบูรณ์ อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่น ในอดีตถูกจัดให้เป็นพื้นที่ดูแลและควบคุมผู้ป่วยของกรมควบคุมโรคติดต่อกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ปัจจุบันผู้คนที่นี่ก็มีวิถีชีวิต
บ้านแฮด อำเภอบ้านแฮดเป็นอีกอำเภอนะใช่ไหม
เช่นเดียวกับชุมชนชาวอีสานทั่วไป
แต่ไม่ใช่อำเภอเมืองนะ
และที่น่าสนใจคือ
โอเคอำเภอบ้านแฮด
คนในชุมชนมีการจัดการตนเองที่เข้มแข็งมากขึ้น จนมีการตั้งโรงสีชุมชนขึ้นมาค่ะ
จะมีคน สีข้าวมาเล่ขายให้เรามัน เขาบอกว่า1ถังแต่ว่าเรามาชั่งดูมันได้13กิโล
อืม
เอ๊ะถังหนึ่งทุกวันนี้มัน15กิโล16กิโล มันก็เสียเปรียบเขาถ้างั้นเราตั้งโรงสีดีกว่า ก็เลยคิดว่าจะตั้งโรงสีขออนุญาตทางราชการแล้วก็รวมตัวกัน ระดมทุนร่วมหุ้นประมาณนี้แหละตั้งโรงสี
เขาระดมทุนกันยังไงครับ
ก็ใครสนใจจะมาลงทุนโรงสีด้วยกันเนี่ย
อืมมาช่วยกันทำเลยมาช่วยกันสร้าง
มาช่วยกันทำ
ครับ
แรกๆนี่โรงสีจะอยู่ที่นี่ที่เรานั่งนี่มันก็โรงเรือนมันก็จะเป็นไม้ไผ่ไม้ไผ่ก็เอาขอตามสมาชิกที่ เห็นด้วยนี่แหละว่าจะตั้งโรงสีก็ขอไม้ไผ่มาทำ
หลังจากการจัดตั้งโรงสีข้าวชุมชน ผู้คนที่นี่ก็มีการบริหารจัดการกันเอง โดยใช้ระบบที่คล้ายกับการบริหารสหกรณ์ ซึ่งก็ให้สมาชิกทุกคนเป็นเจ้าของร่วมกัน
หลักของโรงสีข้าวชุมชนตรงนี้เนี่ยเรามีหลักในการบริหารจัดการยังไงบ้างครับ
กติกาเราตั้งขึ้นหมดเลย
เป็นชาวบ้านเป็นคนตั้ง
ชาวบ้านถ้าเราสมมติว่าเรามีโรงสีฝ่ายบริหารจัดการจะยังไง
ครับ
จะมีการเลือกตั้งยังไงมีกำหนดวาระยังไงเราก็ ร่างกติกากันขึ้นมา
อืม
ก็มีกำหนดว่าคนหนึ่งเนี่ยอยู่ได้ วาระละ2 ปีแต่ไม่เกิน2
อืม
วาระถ้า2 วาระต้องถอยออกมาเป็นที่ปรึกษา
โอเค ใช้เป็นระบบสหกรณ์คล้ายๆกันคล้ายๆแบบนั้น
คล้ายๆสหกรณ์
มีวิธีในการป้องกันการผูกขาดได้ยังไงครับ
อ๋อเขาเปิดให้มีโอกาสถอนหุ้น ขายหุ้นเพิ่มแต่ละปีแต่ถ้าหากเป็นคนเดิมก็จะซื้อไม่ได้อีกแต่ว่าเป็นคนในครอบครัวนั้นก็ซื้อแค่เต็มเพดาน
ครับ
ค่ะ
ไม่เกินเท่าไหร่ครับ
ไม่เกิน2,000ค่ะ
อ๋อก็คือการเป็นการผูกขาดไปเลย
ค่ะ แล้วก็มีการจัดสวัสดิการนะคะเวลาป่วยเราไปเยี่ยมไข้ปีละครั้งสมาชิกเสียชีวิตช่วยอีกครั้งละ1,000
จากการบริหารโรงสี
ค่ะจากทั้งสองด้านคือแบ่งทั้งโรงสีและร้านค้า
ก็คือจัดสวัสดิการได้ อืม
แล้วก็มีการสนับสนุน สาธารณประโยชน์ต่างๆ เช่นในรอบหนอง สิ่งที่ร้องขอมาจากชุมชนต่างๆ เราก็จะได้จากส่วนนี้ไปช่วย
นอกจากฝึกฝนเรื่องการบริหารจัดการกันเองโดยคนในชุมชน จนมีความต่อเนื่องและเข้มแข็งแล้ว พวกเขาก็ยังที่จะเผื่อแผ่และแบ่งปันสิ่งดีๆสู่สังคมภายนอกอีกด้วย
กินคนละอย่างเลย
นักข่าวพลเมืองกลุ่มเบญจบูรพาสุวรรณภูมิ
คือคนที่นี่ก็ คือตื่นขึ้นมาก็เลือกได้เลย
เลือก
อยาก
เราจะกิน
รายงาน
จะกินอะไร
อะไร
หลังจากนักข่าวพลเมืองกลุ่มเบญจบุรพาสุวรรณภูมิเดินทางเยือนถิ่นอีสานเพื่อไต่ถามพี่น้องในชุมชนนี้ พวกเขาก็เก็บเรื่องราวความเข้มแข็งของชุมชนมาแบ่งปันค่ะ คุณผู้ชมสามารถร่วมสื่อสารเรื่องราวใกล้ตัวแบบนี้ผ่าน facebook.com/citizenthaipbs หรือโทร 0949761285 เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ